กาเหว่าเล่าเรื่อง เรื่องเล่าในเงาเวลา ตอน พระวังคีสเถระ เอตทัคคะในทางผู้มีปฏิภาณ สวัสดีค่ะ กาเหว่าเล่าเรื่องในตอนนี้ขอนำเสนอเรื่องราวของพระอรหันต์อีกรูปหนึ่ง เมื่อท่านเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคครั้งใด ก็จะกล่าวสรรเสริญพระพุทธคุณบทหนึ่งอยู่เสมอ ด้วยเหตุนี้ พระบรมศาสดาทรงยกย่องท่านในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางผู้มีปฏิภาณ คือความสามารถในการผูกบทกวีคาถา เรื่องราวของท่านจะเป็นอย่างไร เชิญรับฟังได้เลยค่ะ พระวังคีสะเดิมเกิดในตระกูลพราหมณ์ เมืองสาวัตถี ตั้งแต่วัยเยาว์ก็ได้รับการศึกษาเล่าเรียนไตรเพทอย่างเชี่ยวชาญ จนเป็นที่พอใจของครูบาอาจารย์ และเมื่ออาจารย์เห็นความสามารถจึงมอบวิชาพิเศษให้อีกหนึ่งอย่าง คือ ชวศีสะมน มนต์พิสดารที่สามารถบอกได้ว่า ผู้ตายไปแล้วไปเกิดที่ใด เพียงแค่ใช้ปลายนิ้ว เคาะที่ศีรษะหรือกะโหลกของผู้ตาย แม้จะตายไปแล้วถึง สามสิบ ปี เสียงที่สะท้อนกลับมาก็จะเปิดเผยความลับของภพภูมิใหม่ให้วังคีสะได้รับรู้ ด้วยความเชี่ยวชาญในวิชานี้ วังคีสะจึงใช้เป็นหนทางเลี้ยงชีพ รับจ้างตรวจสอบกะโหลกของผู้ล่วงลับ จนเชื่อเสียงเลื่องลือไปไกล ไม่นานเขาก็จัดตั้งเป็นคณะ มีผู้ช่วย มีการโฆษณาเชิญชวน และออกตระเวนไปตามเมืองต่างๆ ชาวบ้านจำนวนมากต่างนำกะโหลกญาติพี่น้องมาให้ตรวจสอบ สิ่งตอบแทนที่ได้รับมีทั้งข้าวของ เงินทองและอาหารมากมาย ทำให้เขาและพรรคพวกมั่งคั่งขึ้นเรื่อยๆ วันหนึ่ง เมื่อคณะของวังคีสะกลับมายังสาวัตถี พวกเขาได้เห็นชาวเมืองถือดอกไม้และเครื่องสักการะ มุ่งหน้าไปยังพระเชตวันมหาวิหาร พราหมณ์ในคณะของวังคีสะจึงถามว่า ท่านทั้งหลายจะไปไหนกัน ชาวบ้านตอบว่า พวกเราจะไปฟังธรรมเทศนาจากพระพุทธเจ้า คณะของวังคีสะจึงชักชวนขึ้นว่า อย่าเลย มาฟังวังคีสะดีกว่า ท่านสามารถบอกได้ว่า ผู้ตายแล้วไปเกิดเป็นอะไร อยู่ที่ไหน แต่ชาวบ้านกลับตอบด้วยความศรัทธาในพระศาสดาว่า ไม่หรอก ในโลกนี้ไม่มีใครรู้ได้เท่าพระพุทธเจ้าแล้ว ในที่สุดทั้งสองฝ่ายเกิดโต้เถียงบานปลาย จนกลุ่มของวังคีสะตัดสินใจตามไปยังพระเชตวันมหาวิหาร เพื่อท้าพิสูจน์ว่า ใครกันแน่ที่จะเหนือกว่า เมื่อพระพุทธองค์ทรงทราบเจตนาจึงรับสั่งให้นำกะโหลกศีรษะมาถึงห้ากะโหลก วังคีสะได้รับกะโหลกทั้งห้าก็เริ่มดีด เคาะ และพิจารณาตามลำดับ สี่กะโหลกแรกเขาตอบถูกต้องทุกประการโดยไม่ติดขัด กะโหลกที่หนึ่งผู้ตายไปเกิดในนรก กะโหลกที่สองผู้ตายไปเกิดในสวรรค์ กะโหลกที่สามผู้ตายไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน กะโหลกที่สี่ผู้ตายไปเกิดเป็นมนุษย์ แต่เมื่อถึงกะโหลกที่ห้ากลับเงียบสนิท ไม่มีสัญญาณใดๆให้รับรู้ได้ วังคีสะนิ่งอึ้งไปจนปัญญาไม่อาจบอกได้ว่าผู้ตายไปเกิดที่ไหน เพราะเป็นกะโหลกศีรษะพระอรหันต์ผู้สิ้นกิเลสพ้นแล้วจากวัฏสงสารพ้นจากการเกิดอีกต่อไป พระพุทธเจ้าจึงตรัสถามว่า วังคีสะเธอไม่รู้หรือ วังคีสะกราบทูลด้วยความสัตย์จริงว่า ข้าพระพุทธเจ้าไม่รู้พระเจ้าข้า พระองค์จึงตรัสต่อว่าวังคีสะตถาคตรู้ วังคีสะจึงทูลถามด้วยความสงสัยว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคพระองค์ทรงทราบด้วยมนต์ใดหรือพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสว่าด้วยกำลังแห่งปัญญาญาณของตถาคตเอง ได้ยินดังนั้นวังคีสะเกิดความเลื่อมใสอย่างยิ่งจึงกราบทูลขอเรียนมนต์นี้จากพระศาสดา พระพุทธองค์ตรัสว่าได้แต่มีเงื่อนไข ผู้ที่จะเรียนต้องบวชเป็นภิกษุก่อน วังคีสะคิดว่าหากตนได้เรียนมนต์นี้สำเร็จก็จะไม่มีใครทัดเทียมได้อีก อาชีพของเขาจะรุ่งเรืองยิ่งกว่าเดิม เขาจึงฝากฝังเพื่อนพราหมณ์ทั้งหลายไว้ให้รอสักสองสามวัน เมื่อเรียนมนต์เสร็จก็จะสึกกลับไปทำงานต่อ แต่เมื่อบวชแล้วพระบรมศาสดามิได้สอนมนต์ลึกลับใด หากประทานกรรมฐานให้อบรมจิต กำหนดพิจารณาอาการสามสิบสองแห่งร่างกาย วังคีสะปฏิบัติไปตามที่พระองค์ทรงสอนไม่นานก็ได้บรรลุพระอรหัตผล กลายเป็นพระอริยบุคคลผู้สิ้นกิเลส ฝ่ายพราหมณ์ที่รออยู่ภายนอกเมื่อเห็นพระวังคีสะไม่กลับออกมาก็สิ้นหวังรู้ว่าพระวังคีสะไม่ลาสิกขาแน่แล้วต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปตามทางของตนเอง จากนั้นมาพระวังคีสเถระได้เป็นกำลังสำคัญช่วยเผยแผ่พระพุทธศาสนา ทุกครั้งที่ได้เข้าเฝ้าพระศาสดาท่านมักจะแต่งคาถากวีสรรเสริญพระพุทธคุณ ด้วยเหตุนี้เองพระพุทธเจ้าจึงทรงยกย่องพระวังคีสเถระให้เป็นเอตทัคคะ ผู้เลิศในทางปฏิภาณคือสามารถแต่งบทกวีคาถาได้ฉับพลันไม่ติดขัด เมื่อถึงกาลอันสมควร พระวังคีสเถระก็ดับขันธปรินิพพาน ละสังขารไปอย่างสงบ เรื่องราวของท่านจึงเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สะท้อนให้เราระลึกว่า ความรู้ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่มนต์หรือพิธีกรรมใดๆ แต่อยู่ที่ปัญญาญาณและการปฏิบัติธรรมที่พาให้พ้นทุกข์ได้จริง
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ฝากกดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กาเหว่าเล่าเรื่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ